สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel JoE JaneWiTz นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนทำ quest นะครับมาไกด์นะมาไกด์ทำ quest นะครับที่ชื่อว่ามุ่งหน้าไปยังโบราณสถานเพื่อตามหาแผ่นหยกแปลกประหลาดครับทำไมต้องทำไมคลิปนี้ถึงเกิดขึ้นนะเพราะว่าใน map อะครับมันไม่บอกสถานที่เลยนะครับมันให้หาเองฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำสี่จุดนะครับที่เราต้องไปตามหาแผ่นนะครับแต่ต้องกราบขออภัยด้วยครับตอนนี้ครับผมเก็บมาแล้วสามทับสี่นะคือผมไปมาแล้วสามจุดเพราะว่าผมกดบันทึกแล้วแต่ว่าคลิปมันไม่ไม่คอมมันไม่บันทึกให้อะครับโอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพานะครับตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเก็บจุดที่สี่ก่อนนะจุดที่สี่จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับจุดที่สี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเก็บให้ครบก่อนนะโอเคครบแล้วครับอ่าทีนี้ผมจะไล่ให้นะครับจุดที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเอาเดี๋ยวแมปใหญ่นะครับแมปใหญ่เลยนะครับแมปใหญ่นะครับโอเคนะครับเมืองเมืองดินนะครับเมืองดินนะครับโอเคนะครับจุดแรกนะครับอยู่ตรงนี้ครับจุดแรกนะครับจุดที่สองครับตรงนี้ครับสังเกตว่าจะเป็นเหลี่ยมครับจะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยครับจุดที่สองครับอ่าเล่นลงมานะครับจุดที่สามอยู่นี่ครับจุดที่สามครับโอเคแล้วก็จุดที่สี่อยู่ตรงนี้ครับนะครับสี่จุดตรงนี้นะครับโอเคแล้วหวังว่าทุกคนนะครับก็เปิดแมปแล้วก็บินได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็มาส่ง quest ตัวนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องJoE JaneWiTzนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีไกด์ดีๆหรือว่าเทคนิคดีๆมาแชร์กันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ